สวัสดีครับ พี่น้องยามเช้า ของวันใหม่ วันหยุดสัปดาห์ มาชมสวนปาล์มอิ่มบุญพี่น้อง ยามเช้าเช้า ปาล์มนาแรงพี่น้อง ได้ซ้ำนี้ละ เอ้ยสองปีกับอีกเก้าเดือน มารอบนี้จะสุกกี่ทลาย มาชมสวนปาล์มกันครับ โอ้เห็นตัวผู้ครับพี่น้อง ตัวเมียมาสันนี่ สันต่อไปมีตัวผู้เข้ามาครับ แซมตัวเมียมันแรงพี่น้องแรงนั่น แรงนาน บ่พอฝนมาประมาณสี่เดือนแล้วพี่น้อง ครับอาศัย น้ำหดสายยางหดเอา ต่อจากโซลาร์เซลล์ ปั๊มโซลาร์เซลล์ครับตัวนี้เบิ่งเด้อพี่น้อง ให้ส้มให้แย่งกัน อืมสุกบ่เนาะ ยังบ่สุกดอกนะครับตัวนี้เนาะ ก็พอสมควร ครับ ครับน้ำมัก เศษน้ำมักครับ เศษน้ำมักขี้วัว ใส่ไปฝนมากๆกันได้ซ้ำนี้แล้วพี่น้องมันก็แห้งไป ถ้าฝนมากนี่โอ้ยเห็ดงามไปอยู่วันนี้อยู่ ครับ ต้นก็งามพอสมควรพี่น้อง ครับประมาณนี้ครับ